แจ้งว่าทิมคุกเนี่ยนะครับยืนยันแล้วนะครับว่า Apple จะ launch product ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ปี สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea2morrow Official นะครับ Apple ยืนยันวันเปิดตัวแล้วนะครับ จะมีสินค้าใหม่เปิดตัววันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับ ที่หลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอกันว่าจะมีสินค้าใหม่เปิดตัวออกมาในวันดังกล่าวสัปดาห์ดังกล่าวจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งทิมคุกยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าสินค้าใหม่ของ Apple จะมีการเปิดตัวในวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2025 นี้จริงนะครับ ซึ่งสำนักข่าวต่างๆ อย่าง Apple Tech นะครับ ก็ได้รายงานออกมาหลังจากที่ทิมคุกเขาทวิตหรือว่าทวิตบน X นะครับ และถ้าทุกคนจำกันได้นะครับ ข่าวหลุดข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone SE รุ่นที่ 4 หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Apple ที่จะมีการเปิดตัวเนี่ยเขาลือกันว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ซึ่งต้นข่าวนะครับหรือคนที่ให้ข่าว tier หนึ่งก็คือมาร์ค กูเมนนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าข่าวเนี่ยนะครับมันเป็นข่าวลืออยู่ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ไม่เป็นจริงก็ได้นะครับ ผมไม่ discredit มาร์ค กูเมนนะครับ ผมให้เครดิตเขาด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าหลายๆข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เขารายงานออกมาแทบจะถูกเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีข่าวเล็กข่าวน้อยบ้างที่มีรายงานคลาดเคลื่อนกันไปบ้างอย่างที่บอกคือมันเป็นข่าวลือครับทุกคน มันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆไปตามนั้น แต่ว่าช่วงเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่าง เพราะฉะนั้นครับเราไม่ discredit ของ tier หนึ่งของเราแล้วกันนะครับ รวมถึง tier สื่อ tier ต่างๆด้วยนะครับ ผมให้เกียรติสื่อต่างๆ ที่เรานำข่าวของเขามาเสนอให้กับทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักใจความกันดีกว่านะครับของข่าวนี้นะครับ markrumor.com นะครับทวิตนะครับแจ้งว่าทิมคุกเนี่ยนะครับยืนยันแล้วนะครับว่า Apple จะ launch product ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2025 วันพุธหน้าที่จะถึงนี้นะครับ โดยในวันนั้นสินค้าของ Apple ไม่ได้เปิดตัวแค่ iPhone SE รุ่นที่ 4 นะครับ ยังมีชิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าสินค้า Product ใหม่ๆ อย่างพวก MacBook นะครับ ที่จะมีการจ่อรอเปิดตัว หรือว่า iPad Gen ใหม่ Gen 11 หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น iPad Air รุ่นใหม่เลยที่พร้อมจะเปิดตัวในวันนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนรอคอยมานาน 3 ปี 4 ปีแล้ว นั่นก็คือ iPhone SE รุ่นที่ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น iPhone รุ่นประหยัดนะครับที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ แต่สิ่งอื่นๆนะครับที่จะมีการเปิดตัวอย่างเล็กๆน้อยๆอย่าง AirTag นะครับ หรือว่า Watch ใหม่ของ Apple ต่างๆ ก็มีคิวที่จะเปิดตัวในงานวันนั้นด้วย ซึ่งเราต้องรอรับชมกันแหละครับว่ามันจะมีอะไรบ้างที่จะเปิดตัวในวันนั้นนะครับสำหรับข่าวหลุดข่าวลือก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ